สวัสดีครับ นี่คือจอ Monster Gate ของ อี ซี ยู Shop นะครับ พี่แถวบ้านบอกว่ามันไม่ติดนะครับ ให้เอาไปดูให้หน่อย โจทย์คือถ้าซ่อมไม่ได้ก็โยนทิ้งครับ เขาบอกมา เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เท่าที่รื้อเบื้องต้นนะครับ เราจะต้องเช็คสายก่อนเลยครับ เว้นไม่ได้เลยครับ พวกนี้สาย ก็เส้นสีแรกก็ขึ้นนะครับ สีหนึ่งสองสามก็ขึ้นหมดนะครับ มันจะมีอยู่สองสามเส้นนะครับ สองเส้นหรือสามเส้นเนี่ยแหละ เนี่ยครับ ชุดเนี่ยครับ มันไม่ติดนะครับ เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นที่พวกนี้แหละ เดี๋ยวเรามาไล่ตัดทีละหน่อยทีละหน่อยกันดีกว่า ก็เครื่องนี้นะครับ เขาติดตั้งหน้างานเป็นสายสั้นนะครับ แต่สายมันยาวมาเกือบเป็นเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราตัดแค่เหลือคืบเดียวก็ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเห็นปูดๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองตัดตรงนี้ดู เราก็ไล่ๆไปนะครับ อันนี้นะครับผมตัดจากจอ Monster Gate สั้นแล้วนะครับ มันก็ไม่ใช่นะครับ ไล่มาเรื่อยๆไม่ใช่นะครับ ผมไปน่าจะเป็นข้อสังเกตนะครับ ก็คือหัว อาร์ เจ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือหัวสายแลนเนี่ยครับ สายแลนโทรศัพท์นะครับ เขาเรียกหัว อาร์ เจ สิบเอ็ด นะครับ มันน่าจะต้องขาดตรงไหนสักแห่งนะครับ เดี๋ยวผมก็เลยตัดหัว อาร์ เจ สิบเอ็ด เลย แล้วก็สั่งหัว อาร์ เจ สิบเอ็ด มาเปลี่ยนใหม่ เนี่ยครับ ผมก็ไล่วัดอย่างเงี้ยนะครับ ทีละเส้น มันก็ติดแล้วนะครับ มันก็ติดทุกเส้นเลย ตอนนี้ผมก็เลยบัดกรีนะครับ แล้วก็ลงกาวไป หลังจากนั้นนะครับ เนี่ยครับ เห็นหัว อาร์ เจ สิบเอ็ด ไหม ผมเอาเปลือกสายไฟนะครับ สีดำอ่ะ ปอกให้สั้นที่สุดนะครับ เพื่อเอาสีดำเข้าไปในหัว อาร์ เจ ด้วยป้องกันสายโยกไปโยกมานะครับ กันขาดในอีกทีนึง หลังจากนั้นเรามาลองเทสที่รถกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ติดนะครับ แต่จอที่มันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ มันที่มันเป็นเส้นนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะหน้าจอเสื่อมหรือสายแพนะครับ แต่ผมขยับสายแพแล้วมันไม่หายนะครับ ก็น่าจะเป็นที่หน้าจอนะครับ แต่คือเขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เขาก็ขอแค่ใช้ได้นะครับ ก็โจทย์คือใช้ไม่ได้ก็โยนทิ้งนะครับ อันนี้ก็เปิดดูทุกฟังก์ชันก็ใช้ได้หมดนะครับ เครื่องนี้จบงานได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ